สวัสดีครับพี่น้อง FC ฮานอยทุกท่านสวัสดีครับพี่น้องพอพารวยครับ ก่อนอื่นมาฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับ ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำแก่บุตรหลานและเยาวชนที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีการแนะนำเนาะนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ เจอกันเช่นเคยครับกับแนวทางฮานอยเนาะประจำทุกๆวัน ซึ่งวันนี้เจอกัน ประจำวันที่ 6 สิงหาคม 2564 นะครับ <coughs> ก่อนเดี๋ยวมาดูมาทบทวนแนวทางของรอบวันที่ 5 กันนะครับ ซึ่งวันที่ 5 ก็ ค่อนข้างจะ หลุดนะครับหลุดเยอะมากเลยนะฮะ แต่ก็ไม่ถึงกับหายไปเลยเนาะแล้วก็มีลาวพัฒนาเข้ามาด้วยนะครับ ในส่วนของนอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษบนก็มา982นะครับ982อันนี้ก็ไม่ได้วางเนาะหลุดนะครับ ล่างมา07นะครับ07ก็ไม่ได้วางหลุดไป แต่ว่าแตก3ตัวเนาะ3ตัววางไป928นะครับ ใครที่นี่ก็เฮงๆปังๆไปนะครับ ส่วนนอยปกติครับ บนมา081อันนี้ก็หลุดไปนะครับ29 29ครับ29อันนี้ก็ไม่ได้เจาะเนาะ29ก็ไม่ได้เจาะก็หลุดไปนะครับ ส่วน IP มา086นะครับ086ก็มาตัวกลับนะครับ ล่าง37ไม่ได้เจาะครับก็หลุดไป มาที่ อีก ฮานอยที่ออกก่อนนะครับก็จะเป็นฮานอยเฉพาะกิจนะครับอันนี้ก็มานะครับบนก็เข้า64นะครับ ล่าง 96นะครับ96ก็เข้าตัวตรงนะฮะก็มา ส่วนรอบค่ำปิดท้าย2ทุ่มลาวพัฒนาก็ มาตัวเด่นเนาะ มาตัวเด่นไป มาตัวเลนไปนะครับ นี่ก็ไม่ได้วางนะครับส่วน66ก็ไม่ได้วางเนาะ เข้าแต่ตัวเด่นก็ คนสารุดไปก็เฮงไป อ้าวก็ขอให้มานก็ให้ปังเนาะ มาในรอบของวันที่6นะครับวันนี้ก็มา เจาะกันเลยนะครับ ตัวเลขสูตรที่คำนวณเสร็จก็วางไว้ให้นะครับ FC จับวินได้เลยนะครับชอบตัวไหนจับคู่ได้เลยนะครับ ในตารางวางถ้าไม่ถูกใจจับคู่ไปเลยนะครับ พรุ่งนี้ผมติดเบิ้ลไว้ให้3ชุดนะครับ00 11 66นะครับ <coughs> ก็มาเริ่มเจาะกันเลยนะฮะ ผิดตกก็ต้องขออภัยนะครับ FC หวยมีเข้ามีหลุดเนาะ เดี๋ยวเอียงก่อนนะเดี๋ยวนี้ให้นะครับ จะตามไปไหนลง5 3 0 3 1สำหรับ FC ที่เข้ามาแล้วถ้าไม่ถูกใจก็ สามารถ ออกจากกลุ่มได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ผูกมัดอะไรอยู่แล้วนะครับ ก็เห็นมีบาง FC ก็ออกจากกลุ่มไปนะครับก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ชื่นชอบก็ออกจากกลุ่มได้โดยไม่ต้องแจ้งก็ได้ครับ ส่วน3ตัวก็มี อาจจะมีให้นะครับ ก็ให้ในกลุ่มเนาะอาจจะไม่ได้วางครับ ก็ลงไว้เป็นแนวทางนะครับ แอดมินก็ไม่ได้แม่นขนาดเป๊ะๆนะครับ ก็ให้เป็นแนวทางไว้ ส่วนตัวที่ชอบก็จะวงไว้ให้ก็จะอะไรไว้ให้เนาะ ชุดกันจะให้ไว้4ชุดนะครับ98น่าจะมาเนาะ80 12 61นะครับ71ก็น่ากลัวนะ71ก็น่ามาอยู่ อ่ะ ก็ถามว่ามีชอบตัวไหนบ้างนะครับชอบตัวไหนบ้างก็มีชอบนะครับตัวชอบก็มีเยอะเลยแหละนะฮะ ตัวที่ชอบก็จะมีพวกนี้ฮะ ชอบเหมือนกัน1 4 3 3 1นะครับ4 5นะครับ เบิ้ลนี้ชอบอยู่แล้วครับ ชอบอยู่แล้วเบิ้ลนะ39ไม่มานานนะหลายวันแล้วไม่มา เดือนนี้ไม่มาเลย39เนาะ แนวทางก็คือแนวทางนะครับ FC ก็ใช้วิจารณญาณในการพิจารณาเนาะนำไปใช้นะครับ FC ใหม่ก็ควรศึกษานะครับแนวทางของหวยฮานอย เพราะว่าจะได้รู้ทันมันเนาะ ยังไงก็ฝากไว้เป็นแนวทางเฮงๆปังๆครับ กดไลค์กดแชร์ครับ ฝากกดติดตามเนาะ จะได้เป็นกำลังใจเฮ็ดหวยให้แท่งกันต่อไปนะพี่น้องเนาะ ถูกผิดขออภัยครับ FC ก็ขอให้มันหมานเฮงๆเด้อ ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ